ยิ่งใหญ่เลย
ได้ลงสู่ดวงจันทร์
เอามือหน่อย
ชุด อวกาศนะคะสู่ บนเวที ด้วยกันบนเวที อ่าดูสิดูสิ
เด็กมานะครับเด็กมาเดี๋ยวพอยืนรอข้างหน้าตรงนี้
ยังไม่เสียบนะคะยังไม่เสียบนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง ดิฉันนางสิริวัลย์ สืบพันโกยในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐ
ถ่ายรูปก่อน ตามลูกๆสมุดเรา จะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อโรงเรียนของเราปักธง เห็นไหมคะธงประจำโรงเรียนลงไป
แต่เรา
นักเรียนช่วยคุณครูนับ
นับอ่ะเรานับดีกว่า
นับดังๆสามสองหนึ่งดังๆนะ
เสียงต้องดังนะคุณ คุณ อ่ะ พร้อมยังนักเรียน
พร้อมยัง
กิจสำเร็จ ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ประจำปี